องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การนำโดยนายกสมบูรณ์ฟั่นสกุล ร่วมประชุมการขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาลและภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย จัดโครงการส่งเสริมการแข่งขันกีฬาเปตองในท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาเปตององค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ร่วมประชุมแนวทางการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดงานรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุตามโครงการนันทนาการและการสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมงานประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและนายอำเภอเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวพ่อแม่พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในเขตตำบลทุ่งเสลี่ยม ประชุมร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายราชอาณาจักรจังหวัดสุโขทัยเพื่อขับเคลื่อนแผนงานตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน งานพัฒนาชุมชนรับเช็คตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัยจำนวนหนึ่งราย มอบเงินช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อเข้ารับรักษาพยาบาลณสถานพยาบาลของรัฐร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ประชุมข้าราชการพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซ้อมแผนดับเพลิงร่วมกับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมซ้อมแผนอุบัติเหตุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยมสถานีตำรวจภูธรทุ่งเสลี่ยมและหน่วยงานท้องถิ่นภายในอำเภอทุ่งเสลี่ยม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประเมินผู้ป่วยที่ภาวะพึ่งพิงรายใหม่และมอบผ้าอ้อมให้กับผู้ป่วยในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม กองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ลงพื้นที่ให้บริการรับชำระภาษีที่ดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม กองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเหตุวาตภัยในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม กองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมลงพื้นที่ตรวจรับงานจ้างโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กโครงการวางท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพักบ้านวังทานหมู่สี่และโครงการปรับปรุงถนนลูกรังบ้านเด่นดีหมีหมู่เจ็ด
ยังจำได้ไหมคนเดิมญาติมิตร นายกที่ชื่อสมบูรณ์คนทำงานมีความใกล้ชิด เป็นกันเองเหมือนดังญาติมิตรฝากไว้สักนิดในอ้อมใจ